เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลย
เอาละครับวันนี้ก็มาเริ่มกับ mage นะครับ mage VEERA ฮะ เจอกับตีมี่และก็คลิกซี่ฮะ เขามา2ตัวครับก็ทิ้งระยะไว้ก่อนฮะ skill ยังไม่พร้อม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วันนี้ก็มีเล่นกับ follower ท่านหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็เป็น carry นะฮะ
รักข้างเดียว
อยู่ด้านบน
น่าสงสาร
ตอนนี้เหมือนคลิกซี่จะหายจากเลนฮะน่าจะ ไม่ทันครับเขาแย่งปูไปได้ จังหวะนี้เหมือนทีมจะโดนไล่ครับขึ้นไปช่วยครับ เพื่อนจะหนีกันมาได้ ด้านบนมีอาญาครับแล้วก็แวนนะฮะ แวะมาทักทายฝั่งตรงข้ามครับ ก็เข้าแวนช่วยแวนตีครับทักทายครับ
ไป
ลงมาช่วยทีมด้านล่างครับ เหมือนพี่ลิงเขาจัดการไปเรียบร้อยตอนนี้ก็เอา dark ครับ ตอนนี้ก็กลับไปเคลียร์ creep เลนกลางก่อนครับคิกซี่น่าจะเก็บ creep เราไปหมดแล้ว เคลียร์ creep ไปก่อน ป่าเราเป็นคีร่าฮะ ตอนนี้ป่าฝั่งตรงข้ามเหมือนจะมาเวทป่าเราครับเป็นเคนนะฮะ ยังหายตัวอยู่แถวนี้ครับป่า skill ไปก่อนครับ นี่น่าจะเข้ามาตรงป่าแล้วครับเรียบร้อยครับโดนแย่ง buff ไปครับ คลิกซี่เขาเข้ามาครับ flick หนีก่อนครับ คีร่าเราเก็บเคนไปแล้วก็เคนเขาก็เก็บคีร่าเราไปครับแลกกันไปครับ ตอนนี้แวนไล่คลิกซี่ไม่ทันครับแต่แวนเก็บตีมี่มาได้ครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราตามเทลนัสครับ คิวตันไปโดนครับเรียบร้อยครับ ulti ครับเรียบร้อย ไม่พ้นนะครับ VEERA skill ค่อนข้างแรงครับช่วงต้นเกม ถ้า skill burst ครบก็เจ็บหนักเหมือนกันครับ ก็มา ดัน creep ครับ creep ไปเลย support เราเป็นอาญาครับ ตอนนี้ก็พากันทิ้งระยะออกมาก่อน กับหลักจากเคลียร์ creep กลางครับ ตอนนี้ด้านบนบวกกันครับเรียบร้อยครับ เพื่อนเราเก็บเทลนะไปครับ ก็ตีมี่อีกสี่เข้ามาครับ ยังไหวครับยังไหวไล่ต่อไปครับมีอาญาครับ ยังพอสู้ไหวครับตอนนี้ ด้านล่างครับ ลงมาช่วยลิงฮะ ด้านล่างฝั่งตรงข้ามเป็นคิวกอดครับ ตอนนี้ลิงเข้าบวกไฟครับ กดกิวไปครับเรียบร้อยครับ1ชุดเต็มๆได้บูมสติ๊กแล้วครับกลับวาร์ปไป กันป้อมกลางก่อนฮะ ทันเวลาพอดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพื่อนเราโดนไล่มาครับ ตีมีดชัด ตันไปครับเก็บไปครับเรียบร้อยครับ ฟิกหนีออกมาจากวงสตูครับรู้สึกว่า skill จะเยอะมาก เราเสียแวนไปฮะ ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ creep ไปก่อนครับทิ้งระยะเลือด low กันเกือบทุกคนครับ ตรงข้ามมีเทลนะแล้วก็คลิกซี่ฮะ เหมือนลิงเราดักรอฝั่งตรงข้ามอยู่นะฮะ นี่ก็อาญาเข้าไปดึงศัตรูให้ เราก็มาเคลียร์ creep ให้ creep ดันไปก่อน คิวกอดเขาขึ้นมาแล้วฮะ ตีมี่พยายามจะดึงมาที่เราครับเราหลบได้ครับ เรียบร้อยครับ ได้ dark มาแล้วคีร่าเก็บเคนไปได้ ลิงเราเข้าไป fight ต่อครับแต่เหมือนจะโดน stun ครับ ไม่รอดฮะ ตอนนี้ก็หนีออกมาก่อนครับกับอาญาเลือด low แล้วฮะ ก็ถอยก่อนครับ แต่เหมือนอาญาเราจะโดนเล่นนะ อาญาโดดขึ้นมาครับเก็บคิกซี่ไปได้ครับเรียบร้อย ทันเวลาพอดีครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
โดดทันโดดทัน แอบดักพุ่มครับ จาก skill ชุดใหญ่ให้กับเคนไปเรียบร้อยครับ skill นี้มีคนแนะนำจากคลิปก่อนๆครับ พุ่มเดิมแต่เหมือนจะไม่มีใครมาครับเข้า fight ไปเลยครับเจอกับคิกซี่โดน stun ครับเรียบร้อยครับไม่รอด kill เยอะจัดครับแต่ทีมน่าจะยังพอ kill ได้ครับ ป่าฝั่งตรงข้ามหายครับ ลงมากัน dark ครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาเอา dark หรือเปล่า แต่มันว่าแวนเราเปิด dark ครับไปช่วยแวนตี dark ครับ ลิงเราไปจัดการเคนเรียบร้อยครับ ด้านบนป่าเราก็เก็บไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เร่งตี dark ครับ ได้ dark ก็ดันต่อครับขึ้นไปช่วยเพื่อนครับ คิกซี่หนีมาครับฟิกเข้าไป stun ครับเรียบร้อยครับเก็บคิกซี่ไปได้ครับตามต่อครับคิวกอดหนีไปได้ครับ ก็หันมาเคลียร์ creep ครับ ให้ creep ดันเอาป้อมครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แวนกับอาญากลับมาช่วยครับ โฟกัสไปที่ป้อมครับเคนเข้ามาครับกด stun กด burst ไป1ชุดครับเรียบร้อย เดี๋ยวนะไล่ตามรอจังหวะครับ แอบขึ้นมาดักรอคลิกซี่ฮะ แต่เหมือนจะไม่มา คิวกดมาแทนครับกด stun กด burst damage ครบครับเรียบร้อยครับจัดการไปได้ ตอนนี้ก็ไปดัน creep บนฮะ ตอนนี้ด้านล่างน่าจะมีไฟครับ ป้อมกลางแตกไปครับตอนนี้ แยกดัน3ทางครับ เราพยายามดันบนไปให้ใกล้ๆฮะ ตอนนี้เพื่อนเราได้ป้อมล่างเรียบร้อยครับ ได้ป้อมกลางเรียบร้อยฮะ เคลียร์หมดครับ มาดัก creep ครับ เคนเข้ามาโดน stun ครับ โดนชุดใหญ่ครับไม่รอดฮะ จังหวะนี้พลาดเองครับเข้าไปคนเดียว ตอนนี้แวนเราพยายามจะดันต่อฮะ เอาไปช่วยลิงครับแต่เหมือนจะถูกลุมครับถอยก่อนครับ
Skill ultimate ยัง Dark Slayer ยังไม่เกิด
กลับไปช่วยกันเอา dark ฮะอีก7วิฮะ หายไปเกือบนาทีฮะมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตฮะ ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วฮะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เพื่อนน่าจะเข้าไฟกลางฮะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาไปเคลียร์คีปไปก่อนฮะ เพื่อนเข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยครับลิงจัดการเทลนัทไปได้เอาเลือดโลครับพยายามคุมทิ้งระยะไว้ฮะ พยายามคอยช่วยสตันได้อยู่เรียบร้อยครับคีร่าเราเก็บไป ไปดันกลับไปดันคีปกลางครับ ตอนนี้เลือดโลกลับไปรีก่อนครับแต่เหมือนว่าเพื่อนจะเข้าไฟฮะก็กลับไปช่วยก่อนครับ จะทิ้งระยะไว้ก่อน เคนเข้ามาครับ ใจเย็นไว้ฮะใจเย็นไว้ เคนโผล่แล้ว ดันไปครับเบิร์ดไป1ชุดครับเรียบร้อยครับ จังหวะนี้จบไปครับ ขอบคุณทีมนะฮะขอบคุณผู้ที่รับชม และติดตามนะฮะ วันนี้ก็เล่นเป็น VEERA ฮะเมจสาย burst ครับชุดเดียวก็เสียวได้ครับ MVP เป็นลิงนะฮะ ก็สูงเลย โอเคฮะ ฝากคอมเมนต์แนะนำกันได้ ไปนะฮะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม ส่วนวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ